สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน เช้านี้มาดูความสดใสของดอกไม้กันนะคะ ดอกกุหลาบหนูหน้าบ้านสีชมพูสวยเชียวค่ะ ตอนนี้น้องกำลังบานสะพรั่งนะคะ ตื่นเช้ามาเห็นดอกไม้สวยๆรู้สึกสดชื่นค่ะ โดยเฉพาะดอกกุหลาบหญิงมอชอบมากค่ะ สีชมพู สีแดง สีเหลือง เวลามันออกดอกพร้อมกัน ดูมีสีสันสดชื่นที่สุดเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากุหลาบหนูที่นำมาปลูกนี้ เป็นกุหลาบหนูพันธุ์อะไร มันจะมีกลิ่นหอมเวลาที่บานเต็มที่นะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดอกกุหลาบตุมๆมีเยอะเลยค่ะ เวลาที่น้องออกดอกจะออกเป็นพวงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นกุหลาบหนูพันธุ์อะไร เห็นดอกมันสวย สีมันสวยก็เลยซื้อมาปลูกนะคะ ต้นนี้บานเต็มที่แล้ว รู้สึกว่ากลิ่นจะหอมมากค่ะ เวลาน้องออกดอกจะออกพร้อมกันหลายๆดอกในต้นเดียวนะคะ ต้นนี้มีสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็หอมไม่แพ้สีแดงเลยค่ะ ดอกจะบานนานมากกว่าจะโรยนะคะ ตรงนี้คือดอกบัวค่ะ ดอกบัวสีขาวอมชมพูนะคะ น้องจะมีกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะ เมื่อบานเต็มที่แล้วน้องจะหอมค่ะ อากาศบ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองและคนข้างๆด้วยนะ ดูแลตัวเองและคนข้างๆให้มีความสุข ปลอดภัยจากโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่ และขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2565 ค่ะ และขอให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะคะ ดูคลิปหญิงมอแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ